สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องลำนำล่องนภาในตอนที่ 67 ถึงตอนที่ 69 นะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย <sighs> กลายร่างเป็นฝูงแมลงหนีไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าคนผู้นี้ช่างรู้สถานการณ์ดีซะจริงๆ <sighs> ถึงจะหนีไปได้แบบมีชีวิตแต่สภาพคงดูไม่ได้เลยสินะ เรื่องวุ่นวายที่ตามมาคิดจะโยนมาให้ข้าเก็บกวดอย่างนั้นหรือ เอ๊ะ คลื่นปานวิญญาณนี่มัน ที่แท้ก็เป็นเจ้า สายลมเอ๋ย ศาสตร์เทวะ ฝากสารนี้ถึงเขาแทนข้าที จงขับขาน ขอให้ชาตินี้เขาไม่ถูกรบกวนจากมารในใจ มีชีวิตยืนยาว จูเฟิงเหรอ ไหลโลกไหลภัย ศิษย์พี่สี หากว่ากายข้าดับมรรคาสลาย ความนึกคิดนั้นของผู้อาวุโสหลงหนีจะหายไปพร้อมกับข้าหรือไม่ อย่าพูดจาเหลวไหลนะ เจ้าไม่ตายง่ายๆหรอก ตอนนี้ปลอดภัยแล้วอย่างนั้นหรือ ศิษย์พี่ท่านนำมันออกไปเถอะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วละ เจ้าพักผ่อนก่อนเถอะ อีกเดี๋ยวศิษย์พี่จะปลุกเจ้าเอง นั่นมันเสียงอะไรกันนะ หรือว่าศาลากระบี่เกิดเรื่องขึ้นอย่างนั้นเหรอ อาจารย์อานี่มัน พวกเจ้าทั้งหมดจงกลับไปที่พักของตนเองเสียเถอะ อาจารย์ลุงโปรดระงับโทสะ ท่านอาจารย์จะออกไปจากศาลากระบี่ไม่ได้นะขอรับ อาจารย์ลุงหากว่ามีเรื่องสำคัญอันใดโปรดสั่งความพวกเราเถิดเจ้าค่ะ ศิษย์พี่มู่เซียนและศิษย์น้องหญิงอาถิงบาดเจ็บหนักถึงเพียงนี้ ควรรีบพาพวกเขาไปรักษาก่อน เจ้าห้าไปกับหมิงจู พาเจ้าหกน้อยไปยังสายก หากเจ้าเท่าจะหวีเปาเสียดายวงกฏทองคำในสานัก ก็ให้มาเจอหน้าข้าด้วยตนเอง ท่านอาจารย์ลุงโปรดวางใจ ท่านอาจารย์ไม่ขัดข้องอย่างแน่นอน หลิงถาง เจ้าค่ะ ไปตามบิดาของเจ้ากับคุณหลุน มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว บอกไปว่าเขาจะมาหาข้าหรือจะให้ข้าไปหาเขาด้วยตนเอง เจ้าค่ะ เจ้าสีภายในโดนพิษเล่นงาน ปานกระบี่72สาย สลายไปถึง53สาย เจ้ายังแบกสังขารตัวเองกลับมาอีกงั้นหรือ ท่านอาจารย์ หุบปาก จงปกป้องชีพจรหัวใจของตนเองให้ดี ในผนึกความคิดนั้นซ่อนความลับอะไรไว้อย่างนั้นหรือ หากสารที่พวกเจ้าพากลับมา ไม่ใช่เรื่องโกหกแล้วก็ไม่เพียงแต่เทือกเขาซีนานทางตะวันตกเฉียงใต้ ตั้งแต่ชนเผ่าทางทิศเหนือไปจนถึงชาวเกาะทางใต้ จากดินแดนรกร้างตะวันตกถึงทะเลตะวันออก สงครามในหมู่มนุษย์ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาล้วนมีผู้ฝึกตนคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง ผู้ฝึกตนเหล่านี้ไม่ว่าจะสมัครใจหรือถูกบีบบังคับ ต่างก็ล้วนอยู่ภายใต้การชักนำของผู้ฝึกตนใหญ่ทั้งเก้า มีนามว่าเก้าตำแหน่งสูง ซึ่งตั้งตนเป็นตัวแทนสวรรค์ แถบเทือกเขาสีหนานได้รับผลกระทบรุนแรงมากที่สุด การปลุกปั่นให้มนุษย์ฆ่าฟันกันเองเป็นวิถีหลบเลี่ยงผลกรรม นี่พวกเขาคิดจะ ทำหน้าที่แทนสวรรค์กำจัดมนุษย์ให้หมดสิ้น <coughs> พอแล้ว เรื่องนี้เจ้ากับเจ้าหกไม่ต้องยุ่งแล้ว <coughs> ช่างไร้สาระสิ้นดี ทั้งเก้าคนนั้นเป็นใครกันแน่ มองไปทั่วล่า ผู้ที่กล้าประกาศตนเป็นตัวแทนสวรรค์คงมีเพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้น หากว่าเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตเทพจำแลงจริง เหตุใดถึงคิดจะสังหารมนุษย์จนหมดสิ้นด้วยล่ะ ไม่กลัวว่าการกระทำเช่นนี้จะจุดชนวนสงครามระหว่างผู้ฝึกตนจนนำไปสู่มหันตภัยฟ้าดินงั้นหรือ ตรงกันข้ามต่างหากล่ะ พวกเขาต้องการกำจัดมหันตภัยฟ้าดินให้สิ้นซากไปตลอดกาล ที่น่ากลัวก็คือ ลองพิจารณาตามหลักการแล้ว พวกเขาอาจจะทำมันได้สำเร็จจริงๆก็เป็นได้ พอแล้ว ข้าต้องใช้เวลาทำความเข้าใจบางสิ่งในนี้เสียก่อน รอให้ตาเฒ่าพวกนั้นมาถึงก่อนค่อยหารือกันอีกที เจ้าสีจงไปนำกองเว่นเทียนมาให้อาจารย์ อาจารย์ ในเมื่อไม่รู้ว่าพวกเฒ่าประหลาดสมองมีปัญหาพวกนี้เป็นใคร เช่นนั้นก็เล่นพวกมันให้หมดทุกตัวนี่แหละ นางเซียน นั่นคือเสียงอะไรหรือเจ้าคะ เป็นเสียงกองว่นเทียนแห่งคุณหลุนนะ หากองว่นเทียนที่เป็นศาสตร์เทพชิ้นนั้นน่ะเหรอ กองว่นเทียนแห่งคุณหลุน และระฆังหุ้นตุ้นแห่งเพิงไหล คือสองศาสตราเทพที่สามารถส่งเสียงก้องกังวานไปทั่วเก้าสวรรค์10พิภพได้ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วละอาเหยียน ไปหยิบยันส่งเสียงและหยกสื่อสารมาให้ข้าที มาดูกันว่าคุณหลุนจะประกาศอะไร เจ้าค่ะ หลิงซี เจ้าคิดจะทำอะไร หยุดนะ ข้าสั่งให้เจ้าหยุด เจ้าเฒ่าบ้า อย่าทำให้โอกาสที่ผินเต้าได้มาอย่างยากเย็นต้องสูญเปล่า เรากำเนิดมาจากหมื่นสรรพสิ่ง แล้วจะมุ่งไปสู่ที่ใด สวีเฉิน เหนือม่านฟ้า ปลายทางแห่งมรรคา เจ้าเห็นหรือไม่ อืม เจ้าเป็นใครเหรอ ผู้อาวุโสโปรดวางใจ ข้ามีนามว่าสวีเฉิน